เตรียมสัมผัสปรากฏการณ์ความรักเหนือธรรมชาติ ระหว่างเขาผู้เป็นเสือพญา และเธอหญิงสาวผู้เปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์ เรื่องย่อละคร พระจันทร์แดง เรื่องราวของปาริชาติ หญิงสาวสวยที่ได้ไปบรรจุเป็นครูบนดอยในหมู่บ้านห้วยดอกแดง ซึ่งระหว่างที่เธอกำลังเดินทางไปยังหมู่บ้าน ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาด เมื่อจู่ๆพระจันทร์สีเหลืองนวลได้เปลี่ยนสีกลายเป็นสีแดงเลือด พร้อมกับกลุ่มพรานป่าที่กำลังหนีตายจากการตามล่าของเสือตัวใหญ่มหึมา ทำให้ปาริชาติตกใจกลัวจนสลบอยู่กลางป่า ปาริชาติรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง ในคฤหาสน์ลึกลับของหมอสมา แพทย์หนุ่มผู้มีบุคลิกเคร่งขรึม ที่เปิดคฤหาสน์ส่วนตัวเป็นคลินิกรักษาชาวบ้านห้วยดอกแดง โดยไม่มีใครรู้เลยว่า แท้จริงแล้วเขาคือเสือพญา วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่คอยทำหน้าที่ปกป้องผืนป่า และชีวิตของสัตว์ป่าจากน้ำมือมนุษย์ที่ไม่รู้จักพอ เมื่อโชคชะตากำหนดให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกัน จนก่อเกิดเป็นความรัก ระหว่างเขาซึ่งไม่ใช่คนธรรมดา และเธอผู้มีความรักอันบริสุทธิ์ ทั้งสองจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรค และสมหวังในรักครั้งนี้ไปได้หรือไม่ ติดตามเรื่องราวเหนือธรรมชาติระหว่างเขาและเธอได้ ในละครโรแมนติกแฟนตาซี พระจันทร์แดง ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด